ผู้ใจดีนะคะ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกๆอย่างเลยนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นของหนูเลยจนทุกวันนี้นะคะ แม่พี่ๆส่วนเนี้ยจะไม่จะไม่กว้างออกแต่ว่าจะยาวไปข้างหลังนะคะ เป็นหญ้าเนเปียนะคะมา เดี๋ยวลุงอ้วนให้พี่ๆดูหญ้าด้วยนะนี่นะคะนี่
นี่นะครับผม
นี่
หนาตึบเลยนะครับผม
หนาหนาใช้ได้เลยนะคะ แม่ เอฟ ซี ใจดีผู้ที่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะเมตตาสวนหญ้า กรอบกรอบหวานหวานอร่อยอร่อยให้กับครอบครัวน้องมินนี่นะคะ สวัสดีค่ะฮัลโหล สวัสดีพี่ๆครอบครัวน้องมินนี่ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะคะ ก็คือสวนหญ้านะคะบิ๊กบึ้มมากเลยนะคะ ยาวไปข้างหลังนั้นเลยนะคะ พี่ๆเดี๋ยวน้องนิกจะพามาดูนะคะสวนหญ้าสวนนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี ผู้ใจดีนะคะ ผู้ที่ อยู่เบื้องหลังทุกๆอย่างเลยนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นของหนูเลยจนทุกวันนี้นะคะ แม่ก็ยังอยู่นะคะ แล้วก็ ส่วนนี้นะคะ แม่ก็ได้สนับสนุนนะคะ เดี๋ยวน้องนิกพาไปดูนะคะเอ่อคุณแม่ เอฟ ซี ท่านไม่ประสงค์ออกนามนะคะ เดี๋ยวน้องนิกพาไปดูว่า เอ่อสวนมันเป็นลักษณะยังไงยาวๆยังไงอุ๊ย เดี๋ยวพี่ๆไม่เห็นผม <laughs> อ่ะโอเค ไปกันค่ะ นี่นะคะพี่ๆส่วนเนี้ยจะไม่จะไม่กว้างออกแต่ว่าจะยาวไปข้างหลังนะคะ เป็นหญ้าเนเปียนะคะมา เดี๋ยวลุงอ้วนให้พี่ๆดูหญ้าด้วยนะนี่นะคะ
นี่นะครับผม หนาตึบเลยนะครับผม
หนาหนาใช้ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ยาว
นี่นะครับนู่นยาวถึงนู่นนะครับ
สุดนู่นเลย
ถึงต้นกล้วย ถึงต้นยูคาข้างหลังนู่นนะครับผม
เนี่ยค่ะพี่ นู่นไปเลยนะคะ คือต้นก็สวยด้วยนะคะ
นี่นะครับ
กินก็ได้ปลูกก็ได้นะคะแต่ว่าเราก็ได้ปลูกเรียบร้อยแล้ว
นะครับ
อันนี้ก็ไว้ให้เด็กๆได้กินเลยนะคะ อันนี้ลูกๆของเราก็จะกินถ้ากินแบบแซมกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราก็มีอ้อยอยู่เนาะจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ พี่ชลวรรณของเรานะคะ แล้วก็มีอ้อยแล้วเราก็มีหญ้านะคะ ก็เด็กๆก็จะกินได้ประมาณ เกือบเดือนเลยเนาะลุงนะคะแต่ว่าเราก็ให้กินแบบ
ใช่ครับ
ผสมผสานนะคะ ไม่ใช่ว่าเอ่อหญ้าอย่างเดียว อ้อยอย่างเดียวไม่ใช่นะคะ วันนี้อ้อยพรุ่งนี้หญ้า มะรืนหญ้า วันถัดไปอ้อยอย่างเงี้ยค่ะ พี่ๆจะค่อยๆสลับกันไปนะคะ อันนี้ที่พี่ๆเห็นก็เป็นหญ้าเนเปียนะคะ จะนิยม ปลูกกันมากแล้วก็น้องๆช้างก็จะชอบกินกันมากๆเลยนะคะ ยาวไปนู่นเลยนะคะ นู่นเลยนะคะอืม
นู่นนะครับสุดต้นยูคาข้างหลังนู่นครับ
สุดยูคาข้างหลังนู้นเลยนะคะก็ตอนนี้ยังถ่ายให้ดูมุดเข้าไปให้ดูยังไม่ได้นะคะก็เพิ่งมาตัดวันแรกนะคะเพิ่งหาสวนได้นะคะพี่ๆตอนนี้อาหารก็หายากนะคะ
ว่าช้างตกงานก็เยอะนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าพี่น้องช้างตกมางานก็กลับมาเยอะนะคะอาหารก็ขาดแคลนนะคะช่วงนี้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปช่วยกันตัดกันค่ะไปค่ะ อ่ะนี่ก็ช่วยกัน ตัดนะคะ เนี่ยลำต้นก็จะสูงสูงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ อากาศร้อนนะคะเวลามาตัดหญ้าก็ ต้องเซฟตัวเองนะคะใบไม้ใบหญ้าเดี๋ยวบาดมือเอาเนาะ นะคะ วันนี้พามาเที่ยวดูสวนหญ้าค่ะ เอี่ยง มดแดงกัด ไหนช่วยกันตัดตั้งสองสามคนทำไมจะกัดแต่คนเดียวแท้ลุงอ้วน บรรยากาศตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่โมงนะคะสิบหกนาฬิกาเวลาของประเทศไทยนะคะพี่ๆอ่าช่วยกันตัดเด็กๆจะได้กิน อิ่มๆนะคะสวยนะคะต้นหญ้านี่สวยมากเลย สวนจะ ไม่กว้างออกแต่ว่าจะยาวนะคะ เยอะพอสมควรเลยนะคะเด็กๆได้กินแซมร่วมกับ อ้อยนะคะ ลุงอ้วนเหมือน โจรมาขโมยหญ้าเลยอะ <laughs> ไม่เหมือนมาซื้อหญ้านะเหมือนมาขโมย <laughs>
อืม ตอนค่อยเรื่อยๆนะเรื่อยๆเลย
สวยมากเลยนะคะพี่ๆหนาด้วยนะคะหนาด้วย
ไปเลยนะ น้ำมันน้ำมันในท่วมบ่พื้นบ้านไง
อ่านะคะ ก็หญ้าที่เราไปตัดมาเมื่อตะกี้นี้นะคะ ก็ได้ให้เด็กๆกินในยามค่ำคืนนี้นะคะ โอ้ถูกใจเลย กินกันแบบอิ่มๆจุใจกันไปเลยนะคะ ต้นหญ้าต้นหญ้าส่วนนี้นะคะ เด็กๆกินทั้งใบทั้ง ลำต้นหมดเลยนะคะ พี่ๆ เพราะว่า หญ้านี้มันมันไม่แก่นะคะ มันไม่แก่เนาะ ลำต้นก็น่าจะอร่อยเด็กๆถึงกินแบบ ได้อย่างดีแบบนี้เลยนะคะ อืม กินดีมากเลยนะคะ ลูกอ้วนขยับมาฝั่งนี้หน่อยค่ะพ่อแสนสุขจะถึง กระเถิบไปทางนู้นเลย นะคะ นี่ดูพ่อค่ะ ฝนปรอยๆอยู่นะคะ ไปอีกไปอีก ก็ต้องขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี ใจดีผู้ที่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะเมตตาสวนหญ้า กรอบกรอบหวานหวานอร่อยอร่อยให้กับครอบครัวน้องมินนี่นะคะ อ๋อแป๋วแหววก็จะ ทาแป้งขาวตั้งแต่หัวค่ำนะคะ <laughs> อาบน้ำแล้วก็ทาแป้งขาวจมูกก็ขาวด้วยนะคะตอนนี้ โอ้ย กินหญ้าอย่างสบายใจเลยดูค่ะ อันนี้เป็นหญ้ารอบค่ำนะคะ จะมีรอบค่ำกับรอบดึกนะคะ เอ่อรอบค่ำก็ประมาณ หกโมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งประมาณทุ่มหนึ่งประมาณนี้นะคะ ส่วน รอบดึกก็จะประมาณสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งเนี่ยจะเป็นรอบดึกของเด็กๆนะคะ เพราะว่า น้องแป๋วแหววเนี่ยเขาจะนอนตั้งแต่สองทุ่มสองทุ่มครึ่งประมาณนี้นะคะ เขาจะนอนเร็วนะคะ ถ้าอย่างช้าที่สุดของแป๋วแหววก็น่าจะเป็นสี่ทุ่มห้าทุ่ม นะคะ ช่วงนั้นนะคะ วัน วันหนึ่ง คืนหนึ่งนะคะ ที่นอนดึกนอกนั้นก็จะอยู่ราวๆสองทุ่มสามทุ่มไม่เกินนี้นะคะ ค่ะ อืม โอ้ เอาเอา ไฟมืดไฟมืด แน่ <laughs> น้องนี่กดปิดไฟกดผิดค่ะพี่ๆ เอาเพิ่มไฟตรงไหนล่ะน้อนี่ อ่า เปิดไฟมาแล้วจ้า <laughs> เมื่อตะกี้ลุงอ้วนเดินชนปลั๊กไฟนะคะพี่ๆอ่ามาแล้วตักมาแล้วค่ะมาต่อกันนะคะ อืมยาวๆกินอิ่มๆไปเลยจ้า เจ้าแป๋วแหววมองมุมนี้เหมือนลูกสูงนะคะพี่ๆมุมนี้อ่ามุมเขาเขาอยู่ในดินที่สูงแล้วน้องนิกอยู่ในพื้นพื้นที่ อ่ามันมันชันลงมานะคะ ดูเหมือนขายาวๆเลย ตอนนี้เด็กๆมีของกินก็จะยังไม่สนใจกันนะคะพี่ๆ จะยังไม่มีใครสนใจใครนะคะพ่อก็ยังไม่สนใจลูกส่วนลูกเนี่ยก็ไม่ได้สนใจพ่อเหมือนกันนะคะ ถ้ามีของกินจะไม่สนใจกันเนาะแต่ถ้าของกินหมดเมื่อไหร่นะคะ เริ่มทำการทำงานเมื่อนั้นเลย <laughs> โอ้เยอะนะคะนี่พี่ๆ อืม ถามว่าทำไมไม่ให้กินอิ่มๆตั้งแต่หัวค่ำเลยน้องนิกนะคะ ถ้าให้เขาเยอะๆแบบว่าปริมาณที่เยอะที่เขากินได้อิ่มๆเลยเขาจะเหยียบเล่น เขาจะเอ่อทำธุระส่วนตัวใส่อย่างนี้นะคะปล่อยระเบิดบ้างฉี่ใส่บ้างนะคะ เราก็จะทำให้อาหารแบบว่าเสีย ไม่กินเลยนะคะถ้าเขาฉี่ใส่มีกลิ่นเหม็นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่กินเลยนะคะพี่ๆต้องให้อาหารในปริมาณที่พอดีพออิ่มนะคะแล้วเราก็เติมให้เขาเรื่อยๆอาหารจะไม่ อ่าเสียทิ้งด้วยนะคะเพราะว่า น้องช้างเนี่ยเราก็ ไม่สามารถ เอ่อบอกเวลาได้ว่าเขาจะขับถ่ายออกมาเวลาไหนนะคะเพราะว่าเขากินอยู่ตลอดเวลาเขาก็ถ่ายอยู่เรื่อยๆนะคะ อืม โอ้คือเสียบแท้นอ ตาปรือๆเหมือนกินไปด้วยนอนหลับไปด้วยเลยนะคะเนี่ย <laughs> ใช่ไหมลูก นางกินด้วยนอนหลับด้วยหรือเปล่าเนี่ยหืม โอ้ดูค่ะ <laughs> อยากเอ่อนางพยายามใช้งวงเนี่ยสลัดสลัดแบบว่าให้ ดูค่ะให้ให้ต้นหญ้าเนี่ยมันหลุดมันขาดออกนะคะ ให้ใบมันขาดออกจากต้นเหมือนพ่อแสนสุขแต่ว่า ด้วยความที่งวงของน้องยังยัง ยังไม่แข็งแรงขนาดที่ว่าจะสลัดครั้งสองครั้งแล้วจะหลุดเหมือนพ่อนะคะ อ่าพละกำลังก็ยังไม่ถึงพ่อยังไม่ถึงขั้นพ่อนะคะ แต่ก็เริ่มเลียนแบบพฤติกรรมสังเกตพฤติกรรมพ่อแสนสุขก็เริ่มทำตามแล้วนะคะ นางก็ต้องใช้ในส่วนของขาช่วยนางด้วยอุ้ยดูค่ะ คือสิถือใจเทเนาะอุ้ยอร่อยเลยดูค่ะดูแก้มป่องตาเคลิ้มเคลิมเยิ้มเยิ้มเลยค่ะ โอ้โห อ่า โอเคค่ะพี่ๆเดี๋ยวให้เด็กๆได้ enjoy กับการกินหญ้าอร่อยอร่อยยามค่ำคืนนี้กันไปก่อนนะคะเดี๋ยวมาเจอกันใน อี พี ต่อไปนะคะผิดพลาดประการใดอย่างไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาสนับสนุนสวนหญ้าให้กับเด็กๆครอบครัวน้องมินนี่นะคะ โอ้ พ่อดูค่ะ <laughs> อุ๊ยแล้วก็ พระจันทร์วันนี้นะคะดูค่ะโอ้สวยมากเลยนะคะ โอเคขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย